ไปดูน้ำกันนะคะนี่
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ว่าอะไร นี่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะแม่แม่ FC นะคะทุกท่าน เรื่องนี้เราจะไปดูน้ำกัน <laughs> หัวแม่เต็มๆเลย แม่มาหัว นึกว่าบอกหัวแม่เต็มๆเลย
ตลาดนัดริมน้ำ
<laughs> ตลาดนัดริมน้ำ
มีตลาดนัดริมน้ำด้วยนะคะแม่ที่แรกอ่ะเราว่าเราจะไปบ้านเรา นะคะ
มันมืดแล้ว
มันมืดแล้วไปไม่ทันนะคะมาตรงหลังวัดแทนนะคะโอ้ ถึงที่แล้วจอดนี่ก็แล้วกันเนาะ
น้ำ ต๊อปคลิปก่อน
นะคะโอ้ นี่นะคะทะเลน้ำจืดแม่ ดูนะคะมีของขายด้วยนะคะตอนนี้น้ำมาถึงนี่แล้วนะคะทุกครั้งนะคะน้ำจะไม่ถึง
น้ำไม่ค่ะน้ำไม่ค่ะ 20 บาท
<laughs> วันหลังเอารถมาล้างให้พี่ปอ <laughs> ฮะ
แม่ถอดรองเท้า
แล้วใส่ ถือเอาเองเลย ล้างรถอุ้ย
ล้างอยากดู
มาถึงนี่แล้ว ถนนเส้นนี้ผ่านไม่ได้แล้วนะคะ มีแต่น้ำนะคะ
ท่วมแล้ว
ท่วมหมดแล้ว
ปกติยังไม่ถึงนี่เลยนี่เนาะตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ 2 วันเองที่พาพี่พลอยไปเล่นน้ำ นะคะเดี๋ยว
พาไปตั้งแต่วันพฤหัส2 วันยังไงอยู่
2 วัน
พฤหัส เรามาตั้งแต่วันพฤหัส ไม่อยากเถียงหนู
น้ำมาถึงที่เนี่ยตั้งนานแล้วเราไม่ได้มา2 วันน่ะน้ำถึงที่นี่ ไม่ได้เอาน้องมาเล่นน้ำ เอาน้องสองมาเล่นน้ำด้วย
พรุ่งนี้
ถ้าเดินไปตรงนู้น
เฮ้ยมีปลาด้วยแม่จ๋า
ฮะ
มีปลาด้วย
ปลาเยอะเลย ปอเอ๊ะปอ <laughs> ป้าเฉียวว่าปอปลาเยอะเลยนะคะแม่
ขี่ไปไหนคะพี่เวฟ เดินเหรอ
เรา เสี่ยงกับรถพังไหมเอารถมาแช่น้ำ
หนูเที่ยวรถมาแช่น้ำอ่ะเอามาจอดล้างตรงนี้ไหม
ไม่ได้เอาอุปกรณ์ล้างรถมา เราขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะเราเอาน้องมีตังของพี่ปอมานะคะ
น้องมีตัง
น้ <laughs> องมีตังก็ยังไม่ได้
เท่อะน้องมีตัง
น้องมีตังก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะมา2 เดือนกว่าแล้วน้องมีตังพี่ปอนะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ดูนะคะเด็กมันก็มีค่ะนะคะเขามาเล่นน้ำนะคะ ไม่กล้าเดินไปนะแม่น้ำมันลึก นะคะน้ำ
ไม่กล้าเดินไปแม่กระจอกที่เยอะไม่กล้าเดินไป
เอ้าจะไปไหนอ่ะ
มันเดินไปได้
กลัว
กลัวอะไรน้ำนิดเดียว เราน้องก่อนหนุนน้องมาแล้ว
อันนี้คือ
จอดนี่จอดนี่
โอ้ยยังมาจอดอะไรในน้ำไหม อันนี้คือวัดนะคะวัดแจ้งสว่างวัดตากลาง
จอดนี่จอดนี่ แต่พี่จะฝากรองเท้าไว้ในรถด้วย
วัดป้าตากลาง วัดนะคะ น้ำก็ถึงคันแท คันวัดแล้ว นี่ก็นะคะน้ำถึงแล้วนะคะถึงคันวัดแล้ววัด
พูดแล้วนะพรุ่งนี้มาอำลานะเดี๋ยวอำลาไปช่วยไลฟ์สดนะ น้ำท่วมบ้านกระโปเลย อาจารย์คิดถึงอำลาไหม คิดถึง ใครดิ
นาข้าวก็ท่วมหมดเลยนะคะเป็นอะไรนะทะเลน้ำจืดนะคะ
คนใส่เข้ามา
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยหนูมาทำไมมืดแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ล้างนี้ก่อน อยากให้มัน ยายถือให้หน่อย สับปลาก่อน ยายเดินตามมา
เดินตามไปทำไมลุงยายกูเดียวกลับ
มันไม่มีมันไม่ลึกตรงนู้นมันไม่ลึก
น้ำท่วมนะคะ หมู่บ้านช้างตะกางนะคะแม่งนะคะท่วมหมดเลย ปีนี้น้ำมาเร็วมาแรงมากๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัว ให้ชาวนานะคะ ทุกท่านนะคะ